โอเค สวัสดีครับ ฝนมาแล้วนะครับ วันนี้ก็ต้องรีบเข้าบ้านนะครับ ไม่ได้ไปวิ่ง LINE MAN ต่อแล้วนะครับ เพราะว่าฝนมานะครับ มีเพื่อนๆหลายคนเลยนะครับ ที่เริ่มขับ LINE MAN แล้วก็มาติดตามช่องผม แล้วก็รวมถึงคนในช่องเนี่ยนะครับ อยากให้ผมทำคลิปรีวิวเกี่ยวกับของที่ใช้อย่างอื่นบ้างนะครับ ที่มันไม่ใช่เกี่ยวกับรถอย่างเดียวนะครับ ก็เลย วันนี้จะมาแนะนำ power bank แต่จริงๆอ่ะผมอยากจะทำอีกช่องหนึ่งเลยมากกว่านะครับ ช่องนี้อยากให้เป็นรถอย่างเดียวเกี่ยวกับรถนะครับ แล้วก็เดี๋ยวจะทำอีกช่องหนึ่งแต่ยังไม่ได้ทำรอก่อนนะครับ เดี๋ยวจะทำเกี่ยวกับของใช้อะไรหลาย ๆ อย่างที่ผมใช้ในบ้านนะครับ รวมถึงของใช้ส่วนตัวของใช้ทุกอย่างอะนะครับ จะทำแยกช่องนะครับรีวิวนะครับ วันนี้ก็เลยจะเอา power bank สองตัวเนี่ยที่ผมใช้นะครับ แต่ว่าขอลงในช่องนี้ก่อนนะครับ เพราะว่าอีกช่องยังไม่ได้สร้างนะครับ ขอเวลาหน่อยนะครับ ก็ตัวเนี้ยนะครับจะเป็นของ Remax นะครับ มันก็จะมีหลากหลายสีนะครับ ตัวนี้จะเป็น หมื่นห้าพัน มิลลิแอมป์นะครับ มันสะดวกนะครับที่แนะนำเพราะว่ามันสะดวกเหมาะกับทุกๆคนแหละ ไม่จำเป็นว่าจะต้องเฮ้ยขับไรเดอร์ขับอะไรถึงจะใช้นะครับ เพราะว่ามันมีสายอันเนี้ยนะครับเนี่ย มันมีสายในตัวนะครับ มีทั้ง ยู เอส บี-C แล้วก็เป็น Lightning ก็คือทั้ง Android ทั้ง iPhone นะครับ สามารถใช้ได้ ครบ ก็คือมันจบในตัวเดียวอะ่ะ มันไม่ต้องพกอะไรเลย คือพกตัวนี้แล้วก็จบเลย เพราะว่ามันมีที่ชาร์จในตัวนะครับ เนี่ย มันมี ขาปลั๊กเนี่ยไว้เสียบชาร์จตัวของมันเองในตัว เราไม่ต้องไปพกอ่าอะแดปเตอร์โทรศัพท์มือถือของเราอีกเพื่อที่จะมาชาร์จ power bank นะครับ เพราะฉะนั้นตัวเนี้ยไปเที่ยวไปทำงานไปอะไรตัวเดียวจบนะครับ แล้วก็รูมก็มีให้ชาร์จอีกนะครับ แล้วก็มีไฟบอกสถานะสามารถ กดดูว่าแบตเราเหลือกี่เปอร์เซ็นต์ได้นะครับ แต่ตัวเนี้ยมันชาร์จชาร์จไวแต่ว่าไม่ได้ไวมากนะครับ มันก็อยู่ราวๆยี่สิบนะครับยี่สิบ วัตต์ ยี่สิบห้า วัตต์นะครับ ชาร์จได้นะครับสำหรับพวก fast charge นะครับ แต่ถ้าเป็น iPhone มันก็ไม่ได้รองรับถึง ยี่สิบห้า วัตต์อยู่แล้วถูกไหม เพราะฉะนั้น Android ก็ใช้ได้นะครับตัวนี้นะครับ คือตัวนี้ผมใช้มาพักหนึ่งแล้วนะครับ มันมีฟังก์ชันอะไรด้วยเนี้ยมันห้อยได้มันก็มันมีขาตั้งเอาไว้ตั้งโทรศัพท์นะครับ มันก็มีหลายสีมี มีห้าสีอะนะครับ มีทั้งสีหวานๆสีแบบเข้มๆเท่ๆนะครับ ก็ฟังก์ชันมันก็ครบเราสามารถชาร์จไปแล้วก็ ดู YouTube ดูอะไรฟังพงฟังเพลงอะไรไปได้นะครับ มีหลายสีให้เลือก มาแนะนำกันนะครับ ส่วน ตัวที่ผมใช้อยู่ปัจจุบันอ่ะมันจะเป็นอีกตัวหนึ่งนะครับ นี่มันก็มีห้าสีเห็นไหมหวานแหววเลยนะครับ สีพาสเทลสีเข้มๆหล่อๆ ตัวที่ใช้ผม อันนี้ผมเคยใช้กับ LINE MAN ช่วงแรกนะครับ แล้วก็ตัวที่ใช้อยู่ปัจจุบันเนี่ยของผมเป็นเนี่ยตัวนี้เป็นชาร์จเร็วนะครับ ยี่สิบ วัตต์ตัวนี้นะครับ ชาร์จโน้ตบุ๊กก็ได้นะครับ ชาร์จอ่าแท็บเล็ตอะไรก็ได้ได้หมดนะครับ ของ Remax ยี่ห้อเดียวกันนะครับ ก็จะมีอยู่ห้าสีเหมือนกันนะครับ ไปเลือกกันได้นะครับ ใครชอบสีไหน คือที่ใช้ตัวเนี้ยเพราะว่าตัวนี้มันเป็น สองหมื่น มิลลิแอมป์นะครับ คือมันอยู่ได้สองวันกว่าเลยอะสำหรับผมนะ โทรศัพท์ที่ผมใช้ แต่ว่าข้อเสียของมันก็คือเราจะต้องพกสายชาร์จแยกต่างหากนะครับ แล้วก็มันจะค่อนข้างใหญ่กว่าไอ้ตัวแรกนะครับ รูปทรงมันใหญ่กว่า แล้วก็หนักกว่านะครับ แต่ก็ fast charge เหมือนกันนะครับ ชาร์จโทรศัพท์ผมใช้ที่ใช้ขับ LINE MAN อยู่ผมใช้ เอส ยี่สิบเอ็ด เอฟ อี นะครับ มันก็แบตมันก็ สี่พันห้าร้อย นะครับ สี่พันห้าร้อย นี่ก็ใช้ได้ สอง สองวันอะนะครับ ตัวเนี้ยคือเสียบชาร์จตลอดเลยนะ ออกจากบ้านก็ชาร์จเลย ชาร์จคาไว้เลยอะนะครับ เนี่ยเขาก็จะบอกอยู่ว่ารุ่นไหนชาร์จได้ประมาณกี่รอบนะครับ ก็คืออยากให้มาคือมาแนะนำอ่ะ ผมบอกอยากจะบอกว่ามันมันดียี่ห้อเนี้ยนะครับ Remax นะครับ ใครไม่เคยใช้ลองได้ครับ เคยใช้ของยี่ห้ออื่นที่เป็นแบบที่มีชื่อลูปลูปอะนะ อันนั้นมันไม่ทนนะครับ คือมันเสื่อมไวมากแบตอ่ะ อันเนี้ยไอตัวดำเนี่ยผมใช้มาเนี่ยสองปีแล้วนะครับ ก็ยังไม่เสื่อมแบตยังเก็บประจุได้ดียังอะไรได้ดีอยู่นะครับ ตัวตัวใหม่ที่ซื้อมาเนี่ยก็เพิ่งซื้อมาได้ประมาณเดือนกว่าๆนะครับ ก็ใช้ดีนะครับ ใช้ดีทั้งคู่ แล้วแต่ว่าเราจะเอาไปประยุกต์ใช้กับกับการใช้งานของเราแบบไหนนะครับ ใครที่แบบตัวเดียวจบก็คือต้องเป็นตัวนี้นะครับ ตัวนี้มันมันมีสายชาร์จพร้อมไงมันไม่ต้องพกอะไรเลยอ่ะคุณแค่พกแค่ไอ้ตัวนี้ตัวเดียวแล้วก็โทรศัพท์ คุณจะไปเที่ยวทะเลไปเที่ยวเขาถ้าเขามีที่ชาร์จคุณก็ชาร์จต่อได้นะครับ ไม่ต้องพกสายอะไรให้มันยุ่งยากวุ่นวายเลยนะครับ ตัวนี้นะครับ แต่ว่าที่ผมใช้อยู่จะเป็นเจ้าตัวสีเขียวนะครับ เพราะว่ามันผมใส่ในกระเป๋าที่คล้องกระเป๋ากระเป๋าเขาเรียกอะไรกระเป๋าคาดอกอยู่แล้วนะครับ ไฟบอกสถานงสถานะอะไรก็มีพร้อมนะครับ หรือจะชาร์จอย่างอื่นเอาสายชาร์จพกไปด้วยก็ได้นะครับ แต่ตัวเนี้ยข้อเสียมันคือคุณจะต้องมีอะแดปเตอร์ไว้ชาร์จมัน แต่มันก็ประจุมันก็เก็บได้เยอะกว่านะครับ สองหมื่น มิลลิแอมป์นะครับ อยู่ได้สมมติไปเที่ยวป่าเที่ยวเขาเนี่ย ไปสามวันสองคืนเนี่ยพอ ตัวเนี้ยตัวเดียวพอนะครับ ถ้าไปเยอะกว่านั้นก็ก็ต้องพกสายชาร์จไปด้วยอยู่ดีนะครับ พกอะแดปเตอร์ไปชาร์จนะครับ ก็มาแนะนำสองตัวนี้นะครับของ Remax เดี๋ยวไงเดี๋ยวแปะลิงก์ไว้ให้ด้านใต้ใต้ description นะครับ ก็ช่วงนี้มันก็จะปนๆกันอยู่อย่างนี้ก่อนนะครับ ของใช้กับของที่เป็นเกี่ยวกับมอไซค์รอผมสร้างช่องอีกช่องหนึ่งก่อนยังไงเดี๋ยวจะมาประชาสัมพันธ์ให้ทราบว่าช่องอีกช่องหนึ่งชื่ออะไร แล้วก็ค่อยไปกดติดตามกันนะครับ ก็คลิปหน้านะครับจะเป็นห้าอันดับนะครับ น้ำมันเครื่องของรถสายพานนะครับ ที่ผมใช้เดี๋ยวจะมาจัดอันดับห้าอันดับนะครับ ให้ฟังกันให้ได้เลือกใช้กันยังไง ฝากกดติดตามไว้ด้วยนะครับ วันนี้ลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ